ชีวิตอุทิศเพื่อนาทีเครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ